สวัสดีนะคะพี่ๆน้องๆวันนี้ เราก็จะมา สอนวิธีแบกน้ำกัน นี่ก็จะมีถังดัก เรซินนะคะ จะเป็นถังดัก เศษฝุ่นเศษ ตะไคร่น้ำ คลอรีนอะไรต่างๆจะมี ใช้สำหรับดัก ฝุ่นดักอะไรด้วย แล้วก็จะมีดักถังเรซินกับถังคาร์บอนสองถัง แล้วก็จะต้องแบ็กทิ้ง คือแบ็กน้ำออกแบบนี้ทั้งสองถังเลยนะคะ จะเราจะเริ่มแบ็กถังเรซินก่อน จากนั้นเราก็จะแบ็กถังคาร์บอนตาม มันจะมีกอง ด้านหนึ่ง แล้วค่อยเข้าไประบบน้ำ อาร์ โอ อีกทีหนึ่งก็จะเป็นน้ำดื่มต่อไป ก็ติดตามเราเปลี่ยนไส้กรองด้วยแล้วกันนะคะ ฝากทุกๆท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ฝากช่องของเราด้วยแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ